ความจริงเอาไว้ อะไรจะเกิดย่อมเกิด
วันนี้เป็นวันที่พี่มีความสุขมากที่สุด
หม่อมฉันเห็นใบหน้าของฝ่าพระบาทก็รู้อยู่แล้วยิ้มจนแก้มจะแตกแล้วล่ะเพคะ
เอา ก็ลูกสาวของเราอ่ะจะได้อภิเษกสมรสกับราชบุตร
แต่แม่แต่งตัวสวยนึกว่าวันนี้แต่แม่แต่งเองเลยนะพระเจ้าค่ะ
ได้เลิกได้ยามแล้ว
โรงราชพิธีสำเร็จเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
ขอบใจมาก
มาลูกมาคุณพิยา
ลูกพ่อ
คุณเดช
เอ๊
ลูกเตรียมตัว
ทำไมวันนี้ทั้งสองคน
ทำไมเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน้าตาเป็นอย่างนั้น
อาจจะอดนอนไหมคะเพราะว่าคนเราเนี่ยพอจะรู้ตัวว่าจะต้องเข้าหอแต่งงานอาจจะตื่นเต้นทำให้นอนไม่หลับเหมือนสมัยเราหนุ่มสาวนั่นน่ะ
เป็นของธรรมดา จะเสียเลิกเสียยามเอ้าได้พิธีแล้วรดน้ำสังกันเถอะ
หาก่อนศรีรัตนา
สีหบดินทร์สหาย
แม่ ยังหล่อเหมือนเดิม ยังหล่อเหมือนเดิม
ใครมา มึงเชิญแขกมาเลย
เอ้า แขกไหนล่ะกูเนี่ยองค์หากษัตริย์สิงหบดินทร์
ฮะ เนี่ย
เออ
นี่เจ้าเหรอ
เออเจ้า
โอ้ สูงกว่าหมานิดเดียว ปกครองใครได้พระองค์ท่าน
อย่างนั้นกูมีลูกหล่อแล้ววะ
โอ้ยลูกสูง
เออ
แน่ใจหรือว่าพ่อคนนี้เป็นคนทำ
แน่ใจเนี่ยทำกับมือ
ทำกับมือ ทำกับมือไม่น่าท้องได้
มาก็ดีแล้ว
เข้าใจ
ได้เวลาที่ราชบุตรของท่านกับ ธิดาของเรา จะพิเศษสมรสกัน
จะแต่งงานใคร
ก็ราชบุตรท่านไงสิงหเดช
ราชบุตรชั้นสิงหเดช
ใช่
สิงหเดชอ่ะยืนรออยู่นี่ศรีรัตนา
ความจริงมันเปิดเผย คือศรีรัตนาจะเป็นเช่นไรก็รู้ความจริง
สิงหบดิน
ของพระองค์พระเจ้าค่ะ
ท่านก็มีสารตา มาถึงเรา ว่าเป็นราชบุตรตัวจริงแล้วนี่ใครกันแน่
อยากรู้ใช่ไหม ถามราชบุตรฉัน เองกันแล้วกัน
ขอเดชะ เกล้าหม่อมฉันสิงหเดชตัวจริงพระเจ้าค่ะ ระหว่างทางที่เกล้าหม่อมฉันเดินทางมายังแผ่นดินศรีรัตนาเกล้าหม่อมฉันถูกพวกโจรมันลอบทำร้ายจนเกล้าหม่อมฉันสลบไป พอฟื้นขึ้นมา ทั้งเครื่องทรงเกล้าหม่อมฉัน ตัวพระราชสารตราก็หายไปด้วย หม่อมฉันสิงหเดชตัวจริงพระเจ้าค่ะ
ก็หมายความว่า บุคคลที่อยู่ข้างใน มึงคือตัวปลอมอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้ความจริง ความที่
ไม่ค่ะ
ตกหน้า
เลยพระองค์ท่าน
เหมือนสายฟ้า ผ่าพัง ลงกลาง
เฮีย ฆ่ามันเลยพวกท่านมันปลอมตัวมา ฆ่ามันเลย
ไม่อยู่ที่นี่ได้ไง
ไอ้
สมทรง
รู้จักกันด้วย
รู้จักกันด้วยเหรอ
ฆ่ามันเลยพวกท่าน
มึงไม่ใช่พวกเพื่อนมันนะหรอ
พี่ชาย
ฉันมาคนเดียวจ้ะ
มึงเป็นใคร
เพื่อหม่อมฉัน
ช่วยกระหม่อมฉันเอาไว้เหมือนกันครับ
เป็นพระเอกลิเกพระเจ้าค่ะ
พระเอกลิเก
พระเจ้าค่ะ
กูนึกอยู่แล้วแม่งลำทั้งคืนเลย แล้วมึงปลอมตัวเข้ามาทำไม
เก้าหม่อมฉันปลอมตัวเข้ามามีเหตุผลพระเจ้าค่ะ เก้ากระหม่อมฉัน ได้เจอคนหนึ่ง โดนพวกโจรมันรอบทำร้าย เก้าหม่อมฉันก็เลยเข้าไปช่วย เห็นสุขพระราชสารตา พออ่านแล้วก็ได้รู้ว่า องค์สิงหเดชตัวจริงเดินทางเข้าเมืองแต่โดนรอบทำร้ายเก้าหม่อมฉันก็เลยปลอมตัวเข้ามา เพื่อจะจับคนร้าย ถ้าหากว่าไอ้คนร้ายคนนั้น มันรู้ว่ากระหม่อมฉันคือตัวปลอมไอ้นั่นแหละมันคือคนร้ายและตอนนี้กระหม่อมฉันก็รู้แล้วพระเจ้าค่ะว่าใครมันคือคนร้ายพระเจ้าค่ะ
มันคือใคร
คนร้ายก็คือ ไอ้สามตัวนั่นพระเจ้าค่ะ
นี่ไง ไอ้สามตัวนี้
สีทองคนจับมันไว้
ไม่เสด็จพ่อจับไว้เลยเสด็จพ่อดูหุ่นแต่ละคนเจ้าของฉันจับยังไงเนี่ย
บอกแล้วยอมเลย จับพวกมันไปขัง รอวันลงโทษ ไป
เฮ้ย เข้าไป ไอ้เลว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  มึงนี่มันเลวจริงๆไปเลย
พาไปเยี่ยมเลย
เดี๋ยวซื้อกระเตี๋ยวเด่นชัยไปฝาก
อร่อยเหรอ
หาไม่แดก
ถึงเจ้าจะมีความดีความชอบ แต่เจ้าอุกอาจ ปลอมเป็นราชบุตรสิงหเดชเข้ามาอภิเษกสมรสกับลูกสาวเรา
ฆ่ามันเลย
โทษตายข้าจะละเว้นให้ แต่เรื่องการแต่งงาน ไม่ได้เด็ดขาด
เฮ้ยศรีรัตนาใจเย็นๆก่อนค่อยๆพูดค่อยๆจากัน เฮ้ยอย่าใช้อารมณ์โมโหฉันฟังอยู่นานแล้ว คุณส่งผู้นี้ถ้าไม่ปลอมตัว มาแต่งงานกับรุยา ลูกชายของฉัน คงไม่ถูกพวกท่านฆ่าตายลงนั้นหรือ
สหายรัก
ว่ายังไง
ยังไงก็แต่งไม่ได้ ลูกเรา มีเชื้อหงเหมราชแล้วมันล่ะแค่พระเอกลิเกสามัญชนคนธรรมดา
ใช่เอ้ยขยงไอ้ผีลิเก ด่าไปพวกท่านตรงเส้นอยู่ฝั่งนี้
ใจเย็นก่อนเราก็จะมาหยุดยั้งเรื่องการแต่งงานเหมือนกันเพราะตอนนี้ราชบุตรของฉัน ได้มีคู่ชีวิตแล้วนั่นคือสมทรงผู้นี้ก็เป็นนางลิเกเหมือนกัน เขาก็รักชอบกันเพราะสมทรงผู้นี้ช่วยเหลือราชบุตรของฉันเข้าไว้เข้าใจหรือเปล่าเอาละในเมื่อ บุญส่งผู้นี้
มึงเลิกลำก่อนได้ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยจะตายอยู่ยังหลับอยู่ไม่รู้ตัวมึงได้อะไรครับ
ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์เราจะขอแต่งตั้งให้เป็นถึงลูกหลวง
ฮะ
พระบิดา
อย่างนั้นเลยเหรอ
แต่งได้ไหมลำเลยลูก ลำเลยลำ
ไปนั่งตรงนู้นก่อนเป็นแค่ลูกหลวงในเมื่อพระองค์ท่านแต่งตั้งให้มันเป็นลูกหลวงแล้ว
มึงเป็นอะไร
น้องฉันขอเป็นลูกกะหรี่ไม่ต้องค่ะเฮ้ย เอ้าดูนี่นะไอ้เหี้ยจะได้เป็นเจ้าของซ่องแล้วโอ้โหแป๊บเดียวเอง
เป็นไง
หาย
ทำไมรับไม่ได้ไง
เลี้ยงลูกได้แต่ตัวแต่ตัวหัวใจเลี้ยงไม่ได้ต้องถามลูกสาวก่อน
นี่จะบอกให้ฟังนะฉันมีลูกสะใภ้เป็นนางเอกลิเกถ้าไม่เป็นไรเนี่ยทำไมแค่รับไม่ได้เนี่ยรับไม่ได้
ไม่ได้หรอก
เป็นแค่อยากลิเก
ลูกพ่อ ยังไม่ถามไม่อายแล้ว ถามจริงๆรักมันไหม
หม่อมฉัน รัก
โอ้โหน่ารักเลย
เจ้าแน่ใจว่ารักมัน
รักเพคะ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ไหนหอมแก้มให้พ่อดู รักหรือเปล่า
รัก
รักก็ต้องหอมไม่ดู
ระนาดเสมอเสมอแก้ว
เสมอแก้มอะไร
ไม่มีเสมอแก้มรวมมอนและหอม กี่มันพ่อเสมอแก้ม
จะรำแล้วเนี่ย
ถ้าเจ้าหอมพ่อจะเชื่อ
เพื่อมาจากไหนเนี่ย
หมุนด้วยหมุนด้วย
คู่นี้พ่อ